วิธีกู้คืนบัญชีนะคะ ไปที่ Chrome ค่ะ แล้วก็ไปที่นะคะ ใส่ลิงก์ใส่เว็บค่ะ one ecosystem co หรือ c eu นะคะ จิ้มไปค่ะ แล้วก็มาที่ OneLife นะคะ วงกลมเนี่ยจิ้ม OneLife ถ้าใครจะไป DealShaker ไป DealShaker ถ้าใครจะเข้าเรียนก็ไป One Academy นะ ทีนี้เริ่มกู้คืนบัญชีเนี่ย ให้ไปที่สีฟ้าค่ะ forgot your password ใส่อีเมลค่ะ นะคะ อีเมลของท่านคืออะไรนะคะอ่านะ แล้วก็กด submit สีแดงค่ะ อ่าอย่างเงี้ย ก็ไปเปิดอีเมล แล้วก็ตั้ง password ได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าขึ้นสีแดงเนี่ยเป็น error message อันเนี้ยต้องติดต่อ support ค่ะนะคะ ต้องร่างจดหมายส่ง support นะคะ แต่ถ้าขึ้นสีเขียวๆอย่างเงี้ยนั่นนะคะไปเปิดอีเมล แล้วก็ตั้ง password ได้เลย แต่ถ้าใครกู้อีเมลไม่ได้ทำเรื่อง change mail เลยนะคะ อย่างเดียวเลยค่ะ change mail ค่ะ